สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง NiwponG and MotherNuy Channel นะครับ วันนี้ถ้าอยู่มุมหลังบ้านแสดงว่าคลิปนี้ยังเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องต้นไม้หรือว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ แต่โป้งเปิดไฟอย่างเงี้ย คือตอนนี้คือเป็นเวลาค่ำนะครับโป้งเพิ่งกลับมาแต่คือว่าสั่งต้นไม้เจ้าของร้านคุณเพื่อนมานะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวโป้งกลับมุมกล้องแล้วก็จะแกะเอาน้องออกมาหายใจก่อนละกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะทำคลิปเนี้ยต่อเนื่องคือเป็นพรุ่งนี้คือว่าไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนกระถางหรือว่าจะโรยหินหน้าดินโป้งสั่งหินมาแล้วนะ สั่งหินโรยมาแล้ว แต่ว่าอาจจะทำพรุ่งนี้เพราะตอนนี้มืดแล้วคือแสงหลังบ้านมันไม่ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวยุงกัดด้วยนะครับผมเดี๋ยวโป้งแค่หันมุมกล้องแล้วก็ให้ดูต้นไม้เอาน้องออกมาหายใจก่อนแล้วเดี๋ยวต่อคลิปกันช่วงพรุ่งนี้เช้าละกันช่วงของวันพรุ่งนี้ละกันเนาะครับ โป้งเปลี่ยนมุมกล้องนะครับผมก็คือว่าจะแกะสองมือให้ถนัดถนัดนะครับผมเรามาลุ้นกันว่าต้นที่โป้งสั่งมาจากร้านของเพื่อนของโป้งเองเนี่ยเป็นต้นอะไรนะครับผมก็เอาน้องออกมาหายใจก่อนนะครับผม นี่เรียวเรียวแกะจริงแกะจริง ต้องให้เครดิตนางด้วยนะนางแถมต้นเล็กมานางแต่ว่าเป็นบอนจะขอเอาต้นเล็กก่อนดีกว่าต้นแถมต้นแถมเดี๋ยวไฮไลท์ค่อยเปิด นี่มันโต๊ะตรงหลังบ้านนะครับ ว้าย ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะฮะ อ๋อน่าจะเป็นบอนปะ เออมันนางบอกทีละพงลืม ว่าต้นอะไรน่าจะเป็นบอน นะฮะ หรือเป็นหน้าวัวไม่แน่ใจใครรู้เม้นทีนะครับ แต่ก็น่ารักนะต้นเล็ก นะครับนี่ต้นหนึ่งนะ แล้วก็ไฮไลท์ของเรานะครับ จากกระถางใหญ่ อ๋อกรรไกรหาตัวช่วยก่อน มีใครเห็นใบแล้วใช่ไหม ถ้าใครเห็นใบแล้วต้องเดาได้แล้วแหละว่าคืออะไร ชาดา นั่นคือกวักมรกตดำนะครับผมต้นไซส์กลางนะประมาณกลางๆโป้งว่าประมาณไซส์กลางแล้วกันนะขอเอาอะไรมาเนี่ยลงก่อน หมุนหมุนหมุนอ่ะเอาหน้าตรงๆนี่นะครับผมต้นใหญ่นะเอาเอ้ยไม่ใหญ่สิก็กลางๆอ่ะ ก็ใหญ่กว่าต้นเจ้ากวักมรกตเขียวที่โป้งสั่งใน Shopee มาต้นถ้าใครตามคลิปโป้งนะจะมีต้นกวักมรกตที่ไซส์ประมาณนี้แต่เล็กกว่านี้หน่อยโป้งสั่งมาจากใน Shopee นะครับผมดูเนี่ย เนี่ย สวยนะ นางบอกใบมีตำหนิแล้วก็เอ๊ะพยายามมองอยู่มีตำหนิตรงไหน มีตรงเนี้ยหน่อยเดียวเอง ที่เหลือก็โอเคนี่ อืมอ๋อนี่นี่นี่เหมือนใบไหม้หน่อยหนึ่งอาจจะกล้องไม่เห็นนี่นะครับผมพยายามมองในกล้องนะเนี่ย นิดนึงนะครับที่มันไหม้นะฮะ ที่เหลือก็ ตรงนี้ก็จะมีมีใบเหมือนโดนอะไรข่วนเข้าหน่อยนะครับเลยรอยเป็นรอยนะให้ไหมนะ เนี่ย หนึ่งสองที่มีตำหนินะครับ เดี๋ยวโป้งก็พยายามมองอยู่นะ ไม่มี มีหนึ่ง มีสองที่บอกใบขาดนะครับผม แล้วก็ เจ้าตรงนี้นะที่ตรงปลายเนี่ยนะ แต่กล้องไม่เห็น เนี่ย มันจะแตกๆนิดนึง ถ้ามองในก็อาจจะไม่เห็นก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวโป้งอาจจะ เติมดินแล้วก็จะใส่หินโรยให้เขานะครับผม เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิป คลิปเดิมคลิปนี้แหละครับ แต่ว่าขอต่อถ่ายต่อพรุ่งนี้เช้านะครับผม บ๊ายบาย เอาละครับ โป้งกลับมุมกล้องแล้วก็เปลี่ยนมาอีกวัน ไม่ใช่วันสิ หลายหลายวันเลยแหละ เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือฝนมันตกทั้งวันทุกวันทุกเวลา คือว่าไม่มีแสงที่จะให้ถ่ายคลิปวิดีโอหลังบ้านได้เลย แล้วก็เสียงฝนสาดฝนตกเนี่ยมันจะเข้ากล้องค่อนข้างเยอะนะครับ ผมโป้งก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะ ต่อจากเนื่องจากจากต้นคลิปอะเนาะ โป้งแค่รดน้ำเอาที่ฉีดๆก็ฉีดเขานิดหน่อยนะครับผม แล้วก็มีเช็ดใบไม้นะครับ เพราะความกวักมรกตดำเนอะโป้งก็เช็ดให้เขาดูเงาๆดูสะอาดนิดนึง แล้วก็เติมดินเป็นนิดนึง แต่ว่ากระถางว่าจะยังไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ายังจะใช้ไซส์เนี่ยอยู่ เพราะว่ากระถางที่มีก็คือว่ามันจะเป็นสีน้ำตาลนะครับผม คือมันไซส์มันก็ไม่ได้ต่างกัน โป้งเลยเอ๊ะใส่กระถางที่มาจากร้านคุณเพื่อนเขาก่อนก็ได้ แล้วก็แต่ว่าอาจจะแต่งหินนิดนึงนะคะ เอาหินโรยหน้ากระถางนิดนึงเพื่อความสวยงามนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็นี่ที่เพื่อนบอกแถมมาให้ก็คือจะเป็นเจ้าต้นบอนสี แต่ไม่แน่ใจว่าจะสีอะไรนะครับผม แต่ว่าที่เห็นคือนี่เห็นไหมแตกมาอีกใบหนึ่งแล้วตรงนี้นะคะผม แต่เดี๋ยวโป้งจะลองเปลี่ยนกระถางของเจ้าเนี่ยให้มัน เพราะเพื่อนบอกว่าให้น้ำมันชุ่มๆนิดนึงนะครับ บอนจะชอบแบบนี้นะ โป้งก็เลยว่าจะเปลี่ยนใส่กระถาง อันนี้นะคะ ที่เพิ่งซื้อมา ถ้าใครตามคลิปโป้งที่โป้งไปจตุจักรกับคุณแม่นะคะผมก็จะมีอันนี้ด้วยนี่ สามสิบห้าบาทราคายังอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาใส่ถางกระเบื้องอันเล็กนี้เพื่อให้เข้ากับเขานะครับ แล้วก็จะเติมดินเข้าไปอีกนิดหน่อยนะคะผม เพื่อให้เข้าแล้วก็เดี๋ยวจะได้แตกออกมาสวยๆ แต่นี่คือโป้งเติมดินไปแล้วนะคะผม แต่ว่าคิดว่าคงไม่อะไร แต่ว่าอาจจะโรยหินให้เพื่อน แต่มีบางอันโป้งก็ช่วงที่ถ่ายคลิปไม่ได้โป้งก็เลยแอบโรยไปก่อนนะครับ ก็คือเจ้าข้าวตอกพะลวง ถ้าถ้าใครก็ตาม ถ้าใครตามคลิปนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือว่าเปลี่ยนกระถางเป็นสีส้มนี้ แล้วก็โรยเจ้าหินนี้ให้เข้ากับกระถางเห็นไหม แมทกันออก สีกระถางสีส้มแล้วก็เป็นหิน อันนี้เป็นสีพาสเทลไซส์ S นะครับผม เม็ดเล็กๆเลยนะครับผม น้องก็เริ่มแตก อุ้ยโทษค่ะ กล้อง กล้องโดนกล้องนิดนึง อันนี้น้องก็เริ่มจะแตกใบนะครับผม เพราะว่าน้องชอบแดดนะ โป้งก็เลยต้องเปลี่ยนกระถางดินแล้วก็ไว้หลังบ้านนะครับผม อ่ะ อันนี้โป้งว่าดินโป้งเติมไปหน่อย เดี๋ยวคิดว่าแค่นี้พอแหละ แล้วก็ว่าเดี๋ยวจะโรยหินหน้ากระถางเนี่ยไม่รู้โป้ง อันนี้โป้งนี่นะครับ สีฟ้าเห็นไหม ไม่แน่ใจอันนี้ไซส์ M หรือไซส์ S ที่โป้งสั่งมานะครับผม แต่ว่าสั่งสั่งมาแล้วก็โป้งก็ล้าง เพราะว่ามันเหมือนสีมันตกแล้วก็ฝุ่นมันเยอะนะครับ โป้งก็เลยลองล้างรอบหนึ่งนะครับผม แล้วนี่เดี๋ยวจะลองมาโรยหน้ากระถางพร้อมๆกันนะครับ จะพอหรือเปล่าโป้งล้างแค่ครึ่งถุงเอง คือลองซื้อมาอย่างละประมาณครึ่งกิโลนะครับ อ่ะกระเด็นไปละหนึ่ง เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวค่อยเติมหลังคลิปหน้า นี่ ดูตัดเพราะมันกระถางก็ดำใบก็ดำแต่ถ้าหินโรยเป็นสีดำมันจะดำเกิน แล้วว่าจะเอาสีขาวแต่โป้งก็กลัวว่าขาวแล้วมันจะเปื้อนไงก็เลยเอาสีฟ้าตัดละกันนะครับผม ต่อไปเป็นเจ้าอันนี้นะครับโป้งจะมาเปลี่ยนกระถางด้วยกันเลยนะครับผม อันนี้เรียวนะเรียวนะเปลี่ยนเปลี่ยนพร้อมกันจริงๆครับ เออนะครับ โอ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวป้องขออนุญาตไปหยิบดินมาเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ นะไปหยิบดินมานิดนึงนะครับผมเพื่อพอกระถางเพราะเพื่อนเหมือนเขาใส่ดินมาไม่เต็มมากนะครับ อนุญาตดึงนะอันนี้โป้งเสียบไม้ค้ำไปด้วยนะ เพราะก็เอาก็มีผูกเชือกไว้นิดนึงนะครับ ก็ เอาตะเกียบออกก่อน เอาตะเกียบที่กินซูชิเนี่ยค้ำนะ แล้วก็ดินโรย ก้นไว้นิดนึงนะครับ กาบให้เอากาบมะพร้าวลง ฟึบ เออเดี๋ยวลองนี้กัน นี่ นะครับ ก็จะเอาเจ้าเอาตะเกียบค้ำไว้อย่างเดิมนะฮะเพื่อให้ใบน้องจะได้ขึ้นมา มีที่อะไรค้ำนิดนึงนะครับ ถ้ามีคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นได้นะครับ ผมบอกแล้วไม่ได้เซียนเรื่องต้นไม้เดี๋ยวค่อยทำความสะอาดให้เพื่อนๆดูเนาะ ตอนนี้ดินพวกเอาออกหมดละ นี่ แล้วก็ตะเกียบเอาเชือก ไม่เชือกสิหนังสติ๊กที่เอาไว้รัด กิ่งแกงเนี่ยครับก็ดึงขึ้นมา อืม แต่เหมือนน้องยังไม่พ้นมากเพราะว่าเอ๊ะยังไม่ใส่ดินไปเยอะดีกว่าเดี๋ยวค่อยจัดสวยๆนะครับอืม นี่นะฮะหนึ่งกระถาง สำหรับคลิปที่เป็นการเรียกว่า unboxing แล้วกันนะครับเพราะพงสั่งต้นไม้มาใหม่ก็คือเจ้าต้นกวักมรกตดำนะครับผมแล้วก็โรยด้วยหินสีฟ้าพาสเทลที่สั่งใน Shopee มาแล้วก็เปลี่ยนกระถางสักหน่อยของเจ้าบอนสีต้นเล็กที่คุณเพื่อนแถมมาให้นี่นะครับอุ้ย นี่นะครับผมยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้โป้งกับคุณแม่ด้วยนะคะเพื่อจะให้เกินห้าร้อย sub พัน sub สักทีนะครับเพื่อคนอื่นไปถึงไหนแล้วแต่โป้งก็ ยังจะพยายามทำคลิปต่อไปนะครับผมยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะไปช้อปปิ้งไปซื้อของหรือว่าจะ unboxing อะไรนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย